ผมไปอ่านหนังสือนะครับ ชื่อว่า Four Thousand Weeks นะครับ การจัดการเวลาสำหรับมนุษย์จำนวนสัปดาห์เฉลี่ยของชีวิตของคนเราอ่ะเขาบอกว่ามีประมาณ สี่พัน สัปดาห์ เวลาเราหาทางออกกับการจัดการเวลาไม่ได้นะครับ เขาบอกให้ยอมรับมันว่ามันไม่มีทางออก แล้วนั่นแหละการยอมรับว่าไม่มีทางออกอ่ะมันคือทางออกครับ ถ้าคุณจะเรียนรู้เรื่อง time management หรือการจัดการเวลานะครับ คุณต้องห้ามพลาด สวัสดีครับ ผม Ohmchusin นะครับ ผมเป็นเทรนเนอร์เกี่ยวกับด้านการจัดการเวลานะครับ ชื่อว่า Pomodoro Technique นะครับ เป็น Pomodoro License Trainer คนแรกแล้วก็คนเดียวของประเทศไทยนะครับ ผมไปอ่านหนังสือนะครับ ชื่อว่า Four Thousand Weeks นะครับ การจัดการเวลาสำหรับมนุษย์นะครับ มาซึ่งเป็นหนังสือที่ผมบอกว่าถ้าคุณจะเรียนรู้เรื่อง time management หรือการจัดการเวลานะครับ คุณต้องห้ามพลาดหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Four Thousand Weeks นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดย คุณ Oliver Burkeman นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าเอา key points นะครับที่ผมไป capture มาแล้วกันเนาะแล้วคิดว่าเฮ้ยมันสามารถใช้ได้กับชีวิตของผมนะครับคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้บอก overall ก่อนละกันก่อนที่จะไปลง bullet point ต่างๆนะครับว่าคือหนังสือเล่มนี้มันจะเกี่ยวกับจำนวนสัปดาห์เฉลี่ยของชีวิตของคนเราอ่ะเขาบอกว่ามีประมาณ สี่พัน สัปดาห์ใช่ครับก็คือ four thousand week นั่นแหละ หนังสือเนี้ยมันจะสำรวจแนวคิดต่างๆที่มันเกี่ยวกับเวลาหรือเกี่ยวกับบุคคลวิธีที่บุคคลต่างๆเนี่ยใช้ชีวิตในเรื่องเวลานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเนี่ยมันมีจำกัดเนาะมีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ซึ่งคุณเบิร์กแมนเนี่ยเขาก็ challenge นะครับวิธีการต่างๆในการจัดการเวลานะครับแนะนำในการ ทำให้มีความ productive นะครับทำยังไงให้เราสามารถมีความ productive มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเขาเรียกว่ามี purpose อ่ะมีมีความตั้งใจมีจุดประสงค์นะฮะแล้วก็เน้นไปที่ความสำคัญเกี่ยวกับความไม่แน่นอนหรือ uncertainty นะครับคอนเซปต์หนังสือเล่มนี้คือการอยู่กับ present นะครับก็คืออยู่กับปัจจุบันนั่นแหละนะครับแล้วก็ค้นพบความหมายของกิจวัตรประจำวันของเราทั่วไปครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะทำสิ่งต่างๆที่มันเป็น routine อยู่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ย routine นั่นแหละผมว่ามันดีมากๆเลยแต่ถ้าใครทำแบบ routine สมมติอ่านหนังสือทุกวันทำพอดแคสต์ทุกวันทำ YouTube ทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น routine ที่เขาเรียกว่า meaningful อ่ะมันมีความหมายมากๆเลยเพราะฉะนั้นทำต่อไปนะครับแล้วก็ จุดมุ่งหมายของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าอยากจะช่วยคนให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นภายใต้ข้อจำกัดของเวลานั่นเองนะครับซึ่งนะครับมีหลายๆรูปแบบนะครับที่ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมอะได้เรียนรู้นะครับสำหรับตัวหนังสือชื่อ Four Thousand Weeks นี้โอเคข้อแรกนะครับที่ผมได้เรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้คือผมได้เรียนรู้ว่าบางทีเราอาจจะตกหลุมพราง กับเรื่องกิจกรรมที่มันสำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หัวข้อของอีเมลอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าพนักงานประจำหรือว่าเจ้าของธุรกิจบางบางคนก็จะใช้ออนไลน์ใช่ป่ะใช้อีเมลอ่ะ เราตกหลุมพรางกับคำว่าแบบ important เออแบบสำคัญคือเคยเป็นมาว่าแบบหัวข้อของอีเมลมันเขียนว่าสำคัญมากอ่ะเออแล้วพอเราเปิดอ่านจริงๆมันไม่สำคัญอ่ะเอออันนี้แหละมันเป็น trap หรือว่าหลุมพรางทำให้เราสามารถโยนความสนใจไปกับสิ่งที่มันไม่สำคัญอ่ะเออนะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญคือเราจะต้อง weight weight หมายความว่าชั่งน้ำหนักนะครับว่าสิ่งที่ บางทีอ่ะมันอาจจะเป็น text คือเขียนอะเขียนอาจจะสำคัญแต่จริงๆแล้วมันไม่สำคัญจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง balance ละกันเนาะว่าแล้วก็ใช้เขาเรียกว่า <laughs> กำลังภายในของเราเนาะอาจจะเปิดอีเมลออกมาอ่านจริงๆแล้วสมมติเสียเวลาเปิดไปแล้วจริงๆอ่ะแล้วมันไม่สำคัญเราก็ต้องรีบปิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ควบคุมตัวเองอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับข้อต่อไปเป็นข้อคิดอันนึงคือตอนที่เราทำงานเนาะเรามัวแต่ทำงานที่มันเล็กๆที่คิดว่าแบบบางทีแบบเสร็จเร็วๆมันจะมีกฎข้อต่างๆที่บอกว่า two minutes rule two second rule three second rule five second rule อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออที่แบบเฮ้ยทำงานให้เล็กๆให้เสร็จๆอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะเบิร์กแมนเขา challenge ว่าสิ่งที่มันเล็กๆที่เราทำก่อนอ่ะมันอาจจะไม่สำคัญ เออคือสุดท้ายเราก็อาจจะหมดเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญเบิร์กแมนเปรียบเสมือนแบบเราเหมือนหนูถีบจักรอ่ะคือเราทำงานไปเรื่อยๆถีบจักรไปเรื่อยๆทำงานทีละเล็กทำเล็กๆเล็กๆถึงแม้ว่ามันเป็นแบบใช้เวลาสองนาทีหรือห้านาทีแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือเรา end of the day สิ้นวันเราหมดเวลาไปกับงานที่มันไม่สำคัญเพราะฉะนั้นถามตัวเองเสมอว่างานที่เราทำอ่ะถึงแม้ว่ามันเป็นงานเล็กๆอะครับมันสำคัญกับเราจริงหรือเปล่า โอเค นะฮะข้อต่อมาที่ผมได้เรียนรู้คือที่เขาบอกว่าบางทีอ่ะคือเราไปโฟกัสงานที่ปริมาณมากกว่าคุณภาพ เออจนเราจนเราลืมเรื่องคุณภาพอาจจะเป็นแบบเราสักทำงานแบบเยอะๆๆๆๆไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราลืมเรื่องเรื่องคุณภาพของมันเคยเป็นบ้าตอนเด็กๆอ่ะผมก็เป็นคือตอนเด็กๆเราก็พยายามอ่านหนังสือสอบเนาะว่าอ่านหนังสือยิ่งเยอะยิ่งดีถูกไหมเออแต่สุดท้ายคือมันไม่เข้าหัวครับเราอ่านแล้วเราเราสอบได้ไม่คะแนนคะแนนไม่ดีเท่าเพื่อนที่อ่านน้อยๆอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพมันสำคัญมากๆเลยนะครับอันนี้มันเป็นตัวอย่างของการอ่านหนังสือใช่ป่ะแต่ว่างานของเราจริงๆอ่ะเราอาจจะต้องกลับไปถามตัวเองครับว่างานที่เราทำอ่ะมันคือสักแต่ทำทำเยอะๆเยอะๆเยอะๆเพื่อให้คนอื่นดูว่าเราทำงานเยอะเรายุ่งใช่ป่ะหรือคุณเราจะแคร์เรื่องคุณภาพมากกว่ากันน่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็น food for thought ให้ทุกคนคิดแล้วกันเนาะว่าเฮ้ย การการที่ทำงานเรียนหนังสือแล้วก็เราเน้นที่ปริมาณมากกว่าคุณภาพแบบเป็นยังไงแล้วเราให้อยากให้ reflect ตัวเองอะเอาแบบสะท้อนตัวเองในงานปัจจุบันของเราครับว่าเฮ้ยเราทำงานที่เน้นที่คุณภาพมากกว่าหรือไปเน้นที่ปริมาณมากกว่ากันโอเคข้อต่อมานะครับทำไมเราจะต้องขยายกิจกรรมนั้นนะครับมันมีคำถามว่าทำไมเราจะต้องขยายกิจกรรมนั้นให้เต็มๆเยอะๆตลอดเวลาเขายกตัวอย่างเช่นแม่บ้านชาวญี่ปุ่นใช่ไหมครับจริงๆเขาก็มีเครื่องทุ่นแรงใช่ป่ะเวลาเขาซักผ้าใช่ไหมก็คือแบบอ่ะเขาซักผ้าเขาก็มีเครื่องซักผ้าใช่ป่ะที่แบบโหถนอมมือใช่ป่ะนะฮะไม่ต้องซักด้วยมือแต่สุดท้ายทำไมเขาต้องไปซักมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยสุดท้ายเรามีเครื่องทุ่นแรงเยอะแยะแล้วแต่ว่าสุดท้ายทำไมเราจะต้องใช้พลังงานของเราขยายกิจกรรมให้เราดูว่าเราเราขยันเราทำแล้วมันเยอะเราทำแล้วมันเต็มอะไรอย่างเงี้ยผมอันเนี้ยผมอาจจะโยงไปที่กฎที่ชื่อว่า Parkinson Law นะฮะกฎ Parkinson Law เขาบอกว่าเรา จะขยายกิจกรรมที่เราทำให้เต็มเวลาสมมติผมบอกว่าผมให้คุณเขียนรายงานหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับผมให้เวลา ยี่สิบห้า นาทีกับให้เวลาทั้งวันเลยคำถามคือแบบไหน มีประสิทธิภาพมากกว่ากัน แบบ ยี่สิบห้า นาที หรือแบบทั้งวันเลยอ่ะคำตอบคือ ยี่สิบห้า นาทีแน่นอนเนาะ ยี่สิบห้า นาทีมันก็จะเป็นเวลาที่เราสามารถเค้นศักยภาพของเราออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ ถ้าผมให้เวลาทั้งวันเลยในการเขียนหนึ่งหน้านะครับ คุณก็อาจจะเอาเวลาไปดู YouTube ไปเล่น TikTok ไปถ่าย Facebook นะครับ ก็คือพยายามจะฟิตกิจกรรมแล้วสุดท้ายอ่ะกิจกรรมที่คุณจะมาเขียนรายงานจริงๆอ่ะคุณอาจจะทำตอนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะส่ง deadline แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ลอง reflect ตัวเองเนาะว่าเราทำแบบไหนแล้วมันมีประสิทธิภาพมากที่สุด โอเคนะครับอ่ะ ต่อมาสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับก็คือ กิจกรรมสิ่งรบกวนอ่ะที่เราสามารถจัดการนะครับคำถามง่ายๆคืออะไรที่เป็นสิ่งรบกวนของคุณมากที่สุดในการทำงานของคุณนะครับในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมีไอเดียต่างๆนะครับเขาอาจจะเป็นเฉลยไปไปปลายนะครับก็จะบอกว่ามือถือนั่นแหละมันจะเป็นสิ่งรบกวนของเรามากที่สุดนะครับซึ่งผมเห็นด้วยมากๆเพราะว่ามือถือเป็นอะไรที่รบกวนเราสุดๆนะครับไม่ว่าจะมีสายเข้าไลน์เด้งนะฮะอาจจะแบบอ่ะเปิดโซเชียลมีเดียแป๊บนึงเฮ้ยแป๊บแป๊บสิบนาทีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสังเกตตัวเองว่าเอ้ยสิ่งรบกวนของเราเนี่ยมันมันมีอะไรกันบ้างจริงๆต่อมาสิ่งที่ ได้เรียนรู้คืออาจจะต้องเวทนะครับว่าความสะดวกสบายกับการที่คนอื่นสามารถถูกรบกวนได้ตลอดเวลาเป็นยังไง ในการใช้มือถือนั่นแหละนะครับเพราะว่าในการใช้มือถือมันอาจจะสะดวกสบายเนาะในการที่เราสามารถไลน์หาคนโน้นคนนี้แต่สุดท้ายคือเราอะ allow หรือว่าอนุญาตให้ตัวเองอะสามารถถูกรบกวนได้ตลอดเวลาเห็นปะเห็นความขัดแย้งกันไหมเพราะฉะนั้นลองลองดูนะว่าเออมันจะมีความขัดแย้งที่ในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนซึ่งแบบเฮ้ยผมชอบมากๆเลยว่าเฮ้ยสุดท้ายคนเรามันต้องการอะไรจริงๆเนาะต้องการถูกรบกวนเยอะๆหรือต้องการความสะดวกสบายมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมแล้วก็เบิร์กแมนเขาตีตารางสองตารางซึ่งเขาก็จะมี case study ต่างๆนะครับเช่นเอ่ออาจจะแบบเขาอาจจะแบบเอา case study ของบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆมานะครับเช่น Uber Uber Pain Point ที่เขาที่เขาเกิดขึ้นมาคือเขาบอกว่าเฮ้ยอยากจะทำให้ขจัดแท็กซี่ที่แบบไม่รับผู้โดยสารใช่ป่ะเออแต่สุดท้ายเบิร์กแมนเขา challenge เขาท้าทายว่าเฮ้ยสิ่งที่ขาดไปตอนที่แบบที่มี Uber อ่ะบางทีสมมติอู่แท็กซี่ใกล้ๆบ้านเราอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่ามันใกล้ๆตรงนี้เนาะบางทีเราอาจจะแบบเดินไปแล้วก็เรียกแท็กซี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้บ้านเราจะโอเคหรือเปล่าเนาะว่าแท็กซี่ก็จะรับเราหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับเออเขาบอกว่ามันอาจจะขาดสังคมที่มันเกื้อกูลกันและกันเอออันนี้คือสิ่งที่ขาดไปนะครับถ้าถ้าสมมติเรามีพวกแบบอ่ะ Uber อะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่าหรือหรือเรื่อง Food Delivery นะครับอ่ะบริษัทสตาร์ทอัพก็จะมี Food Delivery ซึ่งเออมันมันก็แก้โจทย์ pain point ของคนแหละก็คือแบบเอ้ยเราสามารถคุยกับแอปได้เลยนะครับไม่มีข้อผิดพลาดในการสั่งอาหารต่างๆอ่ะฝนตกเราก็ไม่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สิ่งที่ Berkman Challenge เขาบอกว่าเฮ้ยบางทีร้านอาหารจีนที่อยู่ข้างๆบ้านเราอ่ะเออร้านอาหารชาบูที่อยู่ข้างๆบ้านเราอ่ะเออบางทีเราเดินไปก็สั่งหรือบ้านร้านข้าวแกงอยู่ข้างๆบ้านเราเดินไปแล้วก็สั่งอาจจะแบบบางทีแบบเออเราเรารู้จักเจ้าของร้านเราอาจจะถามสารทุกข์สุขดิบของเขาเนี่ยครับในการ Food Delivery App ต่างๆมันก็อาจจะขาดการ interaction ของผู้คนไปอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับก็ Berkman เขาก็ challenge เรื่องนี้หรือแม้กระทั่งพวก payment อะไรที่มัน ที่การใช้จ่ายนะครับ Berkman ยกตัวอย่าง Apple Pay อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือหรือเราอาจจะแบบใช้แบบเป็น Prompt Pay ต่างๆคือข้อดีของมันแน่นอนเนาะมันสะดวกใช้จ่ายได้ง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ขาดไปคืออะไร มันคือสรุปมันคือแก่นของมนุษย์น่ะก็คือสิ่งที่เราซื้อของเรามีโปรโมชั่นต่างๆใช่ป่ะที่มันเอ้ยจ่ายจ่ายแล้วสะดวกมากเลย Shopee Lazada ใช่ป่ะแต่บางทีเราเราซื้อของที่ไม่จำเป็นซึ่งจริงๆผมเป็นนะฮะผมอาจจะซื้อของที่มันเล็กๆน้อยๆที่มันไม่จำเป็นที่มันเป็นสุดท้ายเราซื้อมาแล้วก็ทิ้งไปอยู่ดีอะไรเงี้ยเออสุดท้ายคือพวก Startup Pain Point ต่างๆ Berkman เขาจะ challenge ว่าเฮ้ยแก่นของมนุษย์อ่ะมันก็อาจจะขาดหายไปอะไรเงี้ยครับเออก็น่าสนใจดีนะครับคือสิ่งที่เราจะอยากจะประหยัดเวลาต่างๆนานาอยาก productivity แต่บางที productivity แก่นของมนุษย์อ่ะนะครับ human essence ที่เขาบอกมันอาจจะแบบหายไป สิ่งที่ได้เรียนรู้ต่อมานะครับ คือเขาบอกว่าเวลาเนี่ยบางทีเราหาทางออกอะไรไม่ได้ในการเรื่องการจัดการเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบเอ้ยทำสิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นสักทีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเบิร์กแมนเขาบอกว่ายอมรับนะครับ การยอมรับมันนะครับ ว่ามันไม่มีทางออกอ่ะนั่นแหละคือทางออกแล้วเฮ้ยอันนี้ชอบมากผมขีดไฮไลท์เอามาเขียนอีกทีนึงเลยนะ ขออีกทีนึงนะครับเขาบอกว่าเวลาเราหาทางออกกับการจัดการเวลาไม่ได้นะครับเขาบอกให้ยอมรับมันว่ามันไม่มีทางออก แล้วนั่นแหละการยอมรับว่าไม่มีทางออกอ่ะมันคือทางออกครับดีนะมันคือการปลงนั่นแหละนะครับชอบมากนะฮะสำหรับแบบ Time Management Guru นะฮะอย่างผมนะผมคิดว่าเฮ้ยจริงบางเรื่องอ่ะเราไม่สามารถจัดการเวลาของเราได้แต่บางทีเราก็อาจจะต้องยอมรับมันอ่ะว่าเราพลาดบ้างนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเป็นเทรนเนอร์ในการจัดการเวลาแต่บางเรื่องฮะเราก็ผมก็หย่อนนะฮะเช่นไปวิ่งบางบางวันอ่ะแบบอยากจะวิ่งคือผมจะ train half marathon ใช่ป่ะที่บางแสนอย่างเงี้ยผมก็ต้อง train ทุกวันใช่ไหมครับเออแต่บางวันก็ขี้เกียจจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าแบบ time box เวลาไว้แล้วอ่ะแต่บางวันก็แบบนะครับขี้เกียจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางวันมีฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยมี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะผมก็ใช้เนี่ยแหละ <laughs> นะ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็น excuse นะฮะของผมนะโอเคแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้โน้ตเอาไว้คือบางทีเคยเห็นไหมว่าพอเราไปกินข้าวซึ่งผมก็เป็นกินข้าวไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับไปทำโน่นทำนี่เรามักจะแบบติดมือถือไปหรือวางมือถือไว้ข้างหน้านะครับวางมือถือของเราเนี่ยไว้ข้างหน้าตอนกินข้าวตอนอาบน้ำตอนต่างๆนานาบางทีนะครับเราอาจจะ reflect ตัวเองเหมือนกันเนาะเฮ้ยบางทีเราเราทำตัวให้ยุ่งอยู่ตลอดเวลาเกินไปหรือเปล่านะฮะเช่นแบบตอนอาบน้ำทำไมเราต้องเอามือถือ ไปด้วยล่ะคนโทรมาตอนอาบน้ำหรอเราจะรับได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะครับเออซึ่งบางทีอ่ะผมว่า practice อันเนี้ยใช้ได้ก็คือตอนที่ผมไปวิ่งหรือไปเดินรอบบ้านตอนที่พักในการทำ Pomodoro สมมติทำงาน ยี่สิบห้า นาทีเสร็จแล้วใช่ป่ะตอนพัก ห้า นาทีผมจะไม่เอามือถือติดตัวไปนะครับผมจะไปเดินตัวเปล่านะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันฟรีอ่ะมันทำให้เราแบบบางทีเราไม่ต้องยุ่งอยู่ตลอดเวลาได้อ่ะแล้วสุดท้ายคือสิ่งรบกวนมันจะหายไปนั่นเองนั่นแหละคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า four thousand Weeks นะครับของ Bergman นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครอ่ะอยากจะหาซื้อหนังสือก็หาซื้อหนังสือได้ตามร้านหนังสือทั่วประเทศไทยนะครับหนังสือเล่มนี้ดังมากๆแล้วก็ผมว่ามันมีจุดที่มัน challenge เราเตือนสติเราอ่ะในแง่ของเรื่องการจัดการเวลาของเราอะนะครับนั่นแหละแล้ว ถ้านะครับใครชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับ ก็อย่าให้กด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ หรือมาคุยนะครับกันก็ได้เนาะว่าเราเอาไปใช้หรือเราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว แล้วเราได้ข้อคิดอะไรบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับ